สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิสุทธ์นะครับจาก คิว ซี Management วันนี้จะพูดถึง ในส่วนข้อกำหนด เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม จุด ดี นะครับของ ISO เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ที่ เน้นย้ำเกี่ยวกับพวก IT นะครับแล้วก็ระบบ Communication หรือการสื่อสารทั้งหลายนะครับข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม จุด ดี นะครับเขาบอกไว้ว่าจะต้องมีการกำหนด จัดหาและบำรุงรักษานะครับถ้าเป็นฮาร์ดแวร์ก็อาจจะมีพวกพวกอะไรเซิร์ฟเวอร์พวก พี ซี นะฮะพวกโน้ตบุ๊กนะครับพวกปรินเตอร์สแกนเนอร์ พวกระบบ LAN ระบบ wireless LAN อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับนะซึ่งพวกนี้ก็เป็นฮาร์ดแวร์ที่จะต้องมีการกำหนดกัน แล้วก็จะต้องมีการจัดหากัน แล้วก็ต้องดูแลรักษานะครับให้ฮาร์ดแวร์เหล่านั้นมันใช้กันได้ ส่วนในกรณีซอฟต์แวร์คุณก็ต้องมีการกำหนดจัดหาบำรุงรักษาเหมือนกันนะฮะซอฟต์แวร์ที่คุณจะต้องใช้ก็มีซอฟต์แวร์อะไรกันบ้าง มี อี อาร์ พี มี เอ็ม อาร์ พี มี SAP มี Lotus นะครับ มีอ่า Express ใช่ไหมนะครับ อ่ามีกรณีของพวก แคด มี Photoshop นะครับนะหรือนะฮะอาจจะมีโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาเองเพื่อใช้ในการทำงานอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะเนี่ยตรงนี้ก็นะครับหรือแม้กระทั่งอ่าอย่างกรณีพวก Microsoft นะครับ Microsoft Office หรือ Microsoft อะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์นะฮะที่จะต้องมีการกำหนดนะครับจัดหานะครับแล้วก็ต้องดูแลให้ซอฟต์แวร์เหล่านั้นมันใช้การได้ดี เพราะฉะนั้นทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยนะครับนะก็ต้องมีการกำหนดขึ้นมานะฮะว่าที่ต้องการนะมันคืออย่างนี้นะแล้วเราก็จัดหาเมื่อจัดหามาแล้วก็ต้องดูแลรักษา ซึ่ง IT ก็ต้องมีระบบในการนะดูแลรักษาให้ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เหล่านี้มันใช้การได้ดี ซึ่งคุณอาจจะมีระบบการ แจ้งซ่อมนะครับนะอาจจะมีการให้กรอกใบแจ้งซ่อมส่งมา หรืออาจคุณอาจจะทำเป็นกรณีเป็น form two ในระบบเว็บเว็บอะไรของคุณมีการแจ้งใน form two มา พอแจ้งมาปุ๊บมันก็จะมา bring ที่หน้าจอคุณคุณก็ออกไปซ่อมไปแซมอะไรต่ออะไรพวกนี้พอทำเสร็จก็จะมาลงในประวงประวัติ หรือบางทีคุณก็จะมี พี เอ็ม check sheet ในเครื่องนะฮะฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แต่ละตัว แล้วคุณก็ไปตรวจเช็ค แล้วก็มีลงบันทึกบันทึกประวงประวัติของแต่ละตัวอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ คุณก็ออกแบบให้เกิดความเหมาะสมนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือผู้ใช้งานต้องได้รับความสะดวกรวดเร็วนะครับทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับก็ไม่ค่อยเสีย พอเสียปุ๊บคุณก็ซ่อมได้ไวซ่อมแล้วก็ไม่เสียซ้ำในระยะเวลาใกล้ๆอะไรต่ออะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆของข้อ เจ็ดจุดห หนึ่งจุดสาม จุด D แต่จริงๆ IT เองเนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีกิจกรรมแค่เฉพาะ เจ็ดหนึ่งสาม ดี เฉยๆนะครับ มันจะมีในส่วนของข้อ เจ็ดจุดห้า ด้วยนะครับ ข้อ เจ็ดจุดห้า เพราะมันมีเอกสารที่มันเป็น soft file นะครับ เอกสารหลักการที่เป็น soft file เอกสารหลักฐานหรือบันทึกบันทึกรีพง report อะไรที่เป็น soft file เนี่ยนะครับนะ IT เองก็ต้องมาคอยช่วยดูด้วยนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือเอกสารแล้วก็บันทึกบันทึกอะไรต่ออะไรที่ร้ายแหล่ทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็น soft file เนี่ยนะครับนะจะต้องได้รับการดูแลอย่างพอเพียง และเหมาะสมต่อการใช้งานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกรณีอันนี้คุณก็ต้องมีระบบ Back-up system ที่ make sure ว่าถึงแม้ระบบมันจะล่มนะหรือ down ไปคุณก็สามารถที่จะกู้กลับนะครับนะหรือสามารถจะเอา Backup ไฟล์เหล่านั้นนะครับขึ้นมาในระบบได้ด้วยนะความรวดเร็วนะครับนะแล้วก็ต้อง make sure อีกอันว่าไฟล์ที่ใช้อยู่ทั้งหลายแหล่จะต้องไม่เกิดความเสียหายในระหว่างที่จัดเก็บเอาไว้ ซึ่งตรงนี้คุณก็ต้องมี Antivirus anti bacteria anti germ อะไรของคุณอย่างเหมาะสมในการที่จะป้องกันไม่ให้ไฟล์เฟยมันเกิดปัญหา เพราะนั้นหลักๆ นอกจาก เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม จุด D แล้วมันจะมีในเรื่องของ Back-up system กับในเรื่องของ Antivirus นะครับ ซึ่ง Back-up system คุณก็ต้องไปออกแบบให้เกิดความเหมาะสมนะครับว่าคุณจะ Backup รายสัปดาห์ Back อะไรยังไงมีทั้งหมดกี่เทปนะครับ Backup รายวันคุณจะ Back อะไรกันแอปพลิเคชันต้อง Back ไหมหรือจะ Back เฉพาะ Data อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับนะบางคนก็ก็ทำเป็น back รายวัน back อะไรกันบ้างเขาจะเขียนเป็นตารางไว้เลยจะ back เฉพาะ Data นะ ถ้าเป็นรายสัปดาห์เนี่ยนะฮะนะมีทั้งหมดกี่เทป เอาเทปไหนมาซ้ำยังไงนะครับนะสมมุติว่ามีทั้งหมด สี่ เทปนะครับเทป หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบ week ปุ๊บนะครับเทปที่ หนึ่ง ของเดือนนี้จะไปถูกทับนะครับ week ที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไปอะไรต่ออะไรพวกนี้เขาก็จะมีนะครับเป็นนะ back ทั้งรายวันรายสัปดาห์รายดงรายเดือน ถ้ามันเป็นกรณีโปรแกรม Standard Application คุณก็มีนะครับ Original ตรงนั้นคุณก็อาจจะไม่ต้องไป back อะไร แต่ถ้าเกิดมันเป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นแล้วมี edit อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคุณอาจจะต้อง back up ในส่วนของ Application Application ที่คุณมีการดัดแปลงแก้ไขเหล่านั้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ต้องไปหาวิธีการให้เกิดความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง ส่วน Antivirus นะครับ คุณจะใช้ลักษณะเป็น freeware หรือจะใช้เป็น license อะไรต่ออะไรก็ต้องดูให้เกิดความเหมาะสมนะให้มันให้มันให้มันเกิดความเชื่อมั่นได้ว่ามันจะดูแลไฟล์ทั้งหลายแหล่ในบริษัทคุณได้อย่างปลอดภัยไม่เกิดความเสียหายนะครับนะอันนี้ก็เป็นเชิงวัตถุประสงค์ที่เขาบอกไว้ว่าเฮ้ยนะคุณต้องมี backup เพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อการใช้งานเวลามันมีปัญหานะ คุณต้องดูแลในเรื่องของ Antivirus ไม่ให้ไฟล์เฟยมันเสียนะนะครับ ซึ่ง ในภาคปฏิบัตินะครับ มันจะมีข้อ เจ็ดจุดห้าจุดสามจุดสอง อีกอันหนึ่งนะครับ เวลาทำเอกสารขึ้นมาแล้วบางครั้งเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็น Copy เอกสารแล้วแจกจ่ายไปให้ใช้งานกัน แต่มันจะเป็นลักษณะคือเอาเอกสารเข้าไปใน Drive Share แล้วหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็จะเข้าไปเรียกหาใน Drive Share เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะอาจจะต้องมีการเซตในเรื่องของ Password หรือ Access สำหรับแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งนี้เข้าเอกสารได้ทุกระดับ ถ้าเป็นตำแหน่งนี้เข้า คิว เอ็ม ได้ Procedure ถ้าเป็นระดับตำแหน่งนี้เข้าได้เฉพาะ Work Instruction นะครับ เอกสารระดับบนๆเข้าไม่ได้อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้เป็นหน้าที่ของ IT ในการที่จะต้อง set Access หรือ Password ของแต่ละตำแหน่งงานนะครับนะให้ให้เกิดความเหมาะสมนะครับ เพราะเอกสารทุกวันนี้นะครับจำนวนมากๆนะครับจะเป็นระบบของ soft file นะครับจะไม่ใช่เป็น hard copy ที่ทำ Copy โดยเครื่อง Xerox แล้วก็เอาไปแจกจ่ายกันนะครับ ตอนหลังไม่ค่อยนิยมกันนะครับ เพราะนั้นกรณีของ IT ต้องต้องไม่ลืม set access กับ password ก็เป็นหน้าที่ของ IT นะครับ เสร็จแล้วในการจัดเก็บพวกไฟล์เอกสารเอกสารทั้งหลายต้องให้เกิดความมั่นอกมั่นใจว่าไม่เกิดความเสียหายนะครับนะ easy to retrieve อะไรต่ออะไรพวกนี้นะสามารถที่จะเรียกคืนมาใช้ได้โดยสะดวกรวดเร็ว เพราะนั้นในเรื่อง Antivirus กับ Back-up system ที่กล่าวมานะครับ อันนั้นก็ต้องนะครับระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนกรณี Control of Change ในเรื่องของ Retention อันนี้มันจะมีผู้ที่ใช้งานเขาเป็นคนควบคุมของเขาเองเป็นหลักนะฮะ เพราะฉะนั้นกรณีของ IT นอกจาก เจ็ดหนึ่งสาม นะฮะ D-Doc ในเรื่องของการกำหนดจัดหาดูแลรักษาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทั้งหลายแหล่แล้วนะครับก็ต้องมีในเรื่องของข้อ เจ็ดจุดห้าจุดสาม นะครับในเรื่องของ Back-up system นะครับกับในเรื่องของ Antivirus เพื่อให้เกิดความมั่นอกมั่นใจ ว่าข้อมูลที่เป็น soft file ทั้งหลายนะครับจะเป็น documented information to be maintained หรือ to be retained อะไรทั้งหลายแหละนะครับนะสามารถที่จะ available ต่อการใช้งานได้ตลอด และก็ไม่เกิดการเสียจากการที่จะโดนไวรัสไวรัสมัน attack อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับงาน IT ก็ไม่มากนะครับนะเราก็ไปหาระบบที่เหมาะสมเซตกันเอาเองอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ